โอ้ย เสียเว้ย ทวงอยู่ซุเดือน มีกูสิจ่ายตั๊ว ตุ๊กตา มีหยังกินบ่นี่ แม่หิวข้าว
บ่มีหยังกินดอกแม่
แล้วเป็นหยังคือบ่ซื้อแนวกินไว้ถ่าเนี่ย
แม่บ่ได้ให้เงินไว้ แล้วสิให้หนูเอาเงินแต่ไสมาซื้อ
เด้ เรามาเคาะประตูอีก
ว่าจั่งใด เงินค่าห้องสิจ่ายได้หรือยัง
บ่ทันมีเงินอยู่ ขอเลื่อนแหน่อีกได้บ่
เลื่อนมา 3 เดือนยังบ่พออีกบ่
ขอเวลานะอีกสองสามมื้อสิมาจ่ายให้เบิดเลย
ได้ ถ้างวดนี้บ่จ่าย เตรียมขนของไปเลยเด้อ
ตุ๊กตาได้ยินแล้วแม่นบ่ ว่าเขาสิไล่เฮาจากห้อง
ได้ยิน แล้วเป็นหยังแม่คือบ่จ่ายค่าห้องให้เขา
แล้วมึงว่ากูสิเอาเงินมาแต่ไส ลำพังกูหาเงินเลี้ยงมึงก็ยังยากล่ะ
แล้วสิให้หนูเฮ็ดจั่งใด
ย่ามึงหั่นเด้ ไปขอเงินย่ามึงติล่ะ
ย่าสิมีเงินให้อยู่บ่แม่
เป็นหยังย่ามึงสิบ่มี หลานผู้เดียวหนึ่ง เงินย่ามึงบ่อึดบ่อยาก นิดๆหน่อยๆ ลาวก็ให้อยู่ดอก
ย่า สวัสดีค่ะ
อ้าว ตุ๊กตาหลานย่า มีหยังล่ะลูก คือได้มาหาย่า
บ่มีหยังดอกย่า ย่าปวดหม่องใดอยู่บ่ เดี๋ยวหนูนวดให้
หลานย่าคือมาแปลกๆ น้อมื้อนี้ มีหยังก็บอกย่ามาเบิ่ง
คือว่าหนูกับแม่บ่ได้จ่ายค่าห้องมา 3 เดือนแล้ว หนูก็เลยสิมาขอเงินย่าไปจ่ายค่าห้องเขาก่อน
ช่วงนี้ย่าก็บ่ค่อยมีเงินเด้ลูก ลูกสิเอาจักบาท
7,000 จ้ะย่า
ถ้าย่าอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวย่าไปเอาเงินมาให้ เอานี่ลูกย่าก็มีส่ำนี้ล่ะส่วนที่เหลือย่าสิไปไว้ไปหาหมอ ลูกเอาไปจ่ายค่าห้องเด้อ
ขอบคุณค่ะย่า ซั้นหนูไปก่อนเด้อ
จ้า
กลับมาแล้วบ่ได้เงินมาอยู่บ่ ฮะ
ได้อยู่แม่
สมแล้วที่เป็นลูกแม่ เฮ้ยไปหาทำทุนต่อยอดกันนะ ค่าห้องไปจ่ายที่หลังก็ได้
เพาะพิงเพาะพิงเพาะพิงแท่งแท่งแท่ง
ตัวใดเนาะ
เสียงสีมันก็ต้องมีสีแล้วไอ้
หมานหมานหมาน
สีก็หา
ตัวได้บ่นี่
ตรวจเลย
ว้าย
เอา
ท่านนี่คือเต็งสามบ่
อ่า
ยักอยู่บ่ยักบ่
บอกว่ายาดอกเปิดเลย
ยักบ่ยักเขาต้าบ่ เปิดลูกเปิด
โอ้ย เอ้า
553แม่กินแพ้นี่เด้อจ่ายแพ้นี่อ้าวเต็งสาม
เอาได้บ่นี่
เอา
โอ้ยหมานหมานหมาน
100
เอาไหมเอาไหม
โอ้ย
มาแล้วบ่
มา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 
มามามาโอ้
อย่ามากันอย่ามากัน
ยมันมาสาเนาะบัดนี้
มามากำลังได้เสียกำลังดูเดือดมามามากำลังดูเดือดเอาฟังเด้อฟังเด้อ ลูกทั้งหลาย
เฮ้ยเข้าหูเข้าหู
ลงลงลงบัดนี้
มันต้องไอ้แท
กินแล้วเสียงพอ้พิง
เอาโหมันเหล็ก
หนัก
เอา
หยังเนาะบัดนี้ฟัง
แห้งหนักแห้ง
ไป
บ่ออกก็ว่าหันนี่
สีเต็มเต็มเลย
ไป
ว้ายคือลงเตะบักซีหลายแถของตังโซ่นี่ มันสิออกอยู่บ่นี่ เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง เอาเปิดเปิดเปิดหลายแล้ว เปิดเปิด
เอาเปิดเบิ่งเจ๊แทม
ค่อยๆเปิดได้
เปิดเจ๊
หัวใจแม่สิวาย เปิดซ่า
โอ้
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วค่าห้องค่าห้อง
คือหลาย
อ้าวโอ้ยลงหน่อยโพดว่ะ
มีทั้งต่ำทั้งสีโอ้ยว่าเป็นไผติดบัญชีข่อยใบนี่ อันนี้เอาต่ำ
ลงหน่อยโพดว่ะ
เอา 2,000 เป็น 3,000
เจ๊
โอ้ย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 
มาแล้วมาแล้ว
ลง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 ดูเดือดแล้วดูเดือดแล้ว
เสียงเริ่มเสียงสวรรค์แล้วเนี่ย อาน้ำข่อยนี่ค่ะเจ้าอยากถือ
เจ้าผู้ใจใหญ่เถอะเจ๊
โอ้ยลง2,000เลย
เอา
อ่ะ
เอาลงลงอย่าหลอกอย่าหลอกกันอย่าหลอกกัน
ดวงไผ่ดวงมันแล้ว
เอาหลายเราบ่พ่อเราบ่ มีไปสิยักไผบ่
ต่อดอก
เอาบ่ยักเอาค่อยเปิดค่อยเปิดเด้อหัวใจไหวได้
มาลูกเจ๊
โอ้ย
โอ้ย
เจีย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 
โอ้ย
เนียนอยู่บ่แนวนี่
เอาลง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 บานนี่เขย่าแล้ว แทงได้แทงเสีย
เอ้า เนียนอยู่บ่
เจียเจีย
แม่นตัวนี้ละลง
ว่างได้ละเจ๊
โอ้ยบ่เอาน้ำดอกตัวนี้
โอ้ย
เอา
ไป ลงต่ำคือเก่านี่ละเอ้า
เด้
ต้องออกต่ำแม่เสียงแนวนี้
เอาพ่อเราบอกว่ามีเพื่อนได้ยักกันบ่
เปิดเลย
อ่ะเปิดเปิดเปิดเบิ้ง
คอยมาเปิด
แอนเจ้าละ
เจ๊ไป
เอา
เอารุ่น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 
บ่ผ่านดอก โอ้ยมันออก4 3 เอียวบ่โอ้ยมันจ่ายจักบาทนี่
โอ้ยลงหน่อยโพด
100
เฮ้ย
อ้าวบ่เป็นหยัง
จังไหนกับมัน
แค่ป่อ
มัน
โกงอยู่บ่นี่
โกงหยังกับเจ้ เบิดเงินแล้วก็ไปหาเงินมาสู่ใหม่ ไปหาเงินมาสู่ใหม่นี่หมู่เขานั่งถาอยู่
บ่มีดอก บ่แล้วก็เอาเงินมากู้เบิ่ง
โอ้สิกู้บ่ สิกู้ก็ได้แต่ว่าดอกมันโหดแน่ได
โหดก็เอามา นี่เลือดนักศูนย์ขึ้นหนาแล้วนี่
เอาทุกคนเป็นพยานเด้อ เดี๋ยวข่อยสิเอาให้เจ้าแต่ว่าเจ้าต้องยอมรับได้ว่าดอกเบี้ยข่อยโหด คันเจ้าบ่จ่าย ลูกน้องข่อยโหดกว่าดอกเบี้ยข่อยอีก
เอามาเอามา ต่อต่อต่อ เดี๋ยว
หันออกต่ำเทื่อนี้มันก็ต้องออกสูงตัว
เอา ทางนี้แน่เถอะ
โอ้ยลงต่ำไปแล้วลงสูงผู้เดียวก็ได้
แข่งครบทุกคนหรอบ่
แมน
เปิดเปิดเปิดหลายแล้ว
อ่ะเจ๊เปิดพี่เก่า พี่หยองนะของสม
เอ๊ะ11เด้อ11 11 11นำทั้งต่ำทั้งสูงเด้อ
เอ้าแม่เป็นอีหยัง
หมอบอกว่าแม่เป็นโรคอีหยังก็บ่ฮู้ แม่ก็จำบ่ได้แต่ว่าคันแม่บ่มีเงินไปรักษา แม่สิอยู่ได้อีกบ่โดน ตุ๊กตา
เอ้า แม่สิเป็นโรคได้จั่งใดมื้อก่อนแม่ยังดีๆอยู่
มึงว่ากูตวงบ่อีนี่
แล้วแม่สิให้หนูเฮ็ดแนวใดล่ะ
ลูกก็ไปขอเงินนำย่ามาให้แม่ติล่ะ
แม่ แต่ว่าย่าบอกว่าย่าบ่มีเงินแล้วใด
มึงสิไปเชื่อย่าปานนั้นบ่
ถึงสิว่าจั่งซั้นหนูก็บ่กล้าขอย่าอยู่ดี
คันซั้นมึงบ่ต้องไปขอมึงไปลักเอาเลยย่างมาเก็บเงินไว้ในตู้
หนูเฮ็ดบ่ได้ดอกแม่
หรือมึงสิให้กูตายก่อนบ่มึงค่อยสิเฮ็ด ตุ๊กตา ได้เงินมาอยู่บ่นี่
บ่
โอ้ย อีลูกซัวเอ้ย เอาเงินมาส่ำนี้มึงก็เอามาบ่ได้เนาะ
แม่สิเก็บเสื้อผ้าไปเฮ็ดหยัง
เอ้า อีนี่ กูก็สิหนีตั๊ว
ไสว่าแม่บ่สบาย คือบ่ไปรักษาตัวก่อน
กูเซาแล้วอีปึก หาเงินมาส่ำนี้มึงก็หามาบ่ได้เนาะ จะแม่นมึงซัว
แล้วหนูล่ะ หนูสิอยู่นำไผ
เรื่องของมึง คันไผมาถามก็บอกว่ากูบ่อยู่เด้อ
ตุ๊กตาแม่นบ่ มีหยังคือบ่บอกย่า อยากได้คือบ่ขอย่าดีๆ ทีหลังอย่าเฮ็ดจั่งซี้อีกเด้อ อ้านี่ เงิน
ย่า หนูขอโทษ
เรื่องเป็นมาจั่งใด บอกย่ามาเบิ่ง หลานย่าคือจั่งบ่เคยเป็นแนวนี้
คือว่าแม่เพิ่นป่วย ต้องการเงินไปรักษา หนูก็เลยต้องเฮ็ดแบบนั้น
เอ้า แม่บ่สบายบ่ คันซั้นก็เอาเงินตัวนี้เด้อ ไปรักษาแม่เด้อ
บ่ต้องดอกย่า ความจริงแม่เพิ่นตั๋ว เพื่อสิเอาเงินไปเล่นการพนัน ส่วนเงินตัวนี้ที่หนูลักย่ามา หนูเอาคืนย่าเด้อ
นี่ล่ะหลาน จำไว้เด้อ ผีที่น่ากลัวที่สุดก็คือผีการพนันนั่นล่ะลูก ผีทั่วไป มันแค่หลอกให้เฮาย้าน แต่ว่าผีการพนันนั่น มันหลอกให้เฮาเบิดเนื้อเบิดโต มีที่ก็ขายที่ มีเฮือนก็ขายเฮือนเด้ลูก จำไว้เด้อลูก การพนันบ่เฮ็ดให้ผู้ใดรวยดอก ถึงรวยมันก็รวยได้บ่ดน ถ้าเฮาบ่เลิกเล่น
หนูขอโทษเด้อย่า
บ่เป็นหยัง สิ่งที่ผิดพลาดไปถือว่าเป็นบทเรียน ลูกย้ายไปอยู่กับย่าเนาะ ย่าสิดูแลเอง
บ่มีหม่องอยู่แล้วกู ดอกก็สิโหดโพดดอกเงียบป่อ
ไอ้ครับตัวนี้ นี่ดีครับพ่อเนี่ย ไป